แล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
ชวนใครล่ะครับ
อุ้ย
ใบเฟิร์นนะคะ
รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
จริงๆเคย เออเออ
เออ
เคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
ยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่
อา
อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยว่าอยากวิ่งไหม
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบ
เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ก็จริงๆเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อา
อืม อย่างเงียบสิผมก็เขินนะ
อ้าวไม่ได้เงียบก็ให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอางั้นทริปนี้เป็น
ไม่จริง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 ๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไรยังไง
ทริปนี้คะ
ไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนาย
ก็
สำหรับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไป มีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็
อืม อืม
เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม อา เป็นไงครับการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้คุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีอย่างเงี้ยครับอืม
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วบางครั้งมันก็ไม่
อะฮะ
มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลยเราก็จะไม่รู้จักกัน
อะฮะส
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้นไหมอา
ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นนะก็
อืม
มันก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ย
อา
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกันแต่รู้สึกว่าการที่เรา เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลยก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแต่ก็ สิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรามันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ยก็คอยถามกันตลอด
อย่าง อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะหลายคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเออใช้คำว่าแฟนแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบนัด
ยัง ประกาศ
อืม
กันลงรูปวันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่9อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี
เออ
ตามที่หมอช้าง
เออ
ใช่
ดูฤกษ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกไงลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะแหละเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเราเราก็อยาก กลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยแล้วก็
วันที่9แบบมีความหมายก้าวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
ไงคะพอลงแล้ว feedback แบบฮือฮามากแบบรูป
ครับ
คอมเมนต์เป็นหมื่น
คู่ที่รอคอย คอมเมนต์ทันไหม
อ๋อ ฮะ
อ่านคอมเมนต์ทันไหม
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้รับนะครับแล้วก็ได้อ่านได้ติดตามบ้างก็ มันดีมากๆเลยแหละครับมันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
อืมไม่ได้กดดันนะเราก็ ลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเราไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างงี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปที่ไหนไปเที่ยวไหน ตลอด
อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
ทาง
ไปก่อน
เฟิร์นไปก่อนครับเขาก็มีญาติอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันไปหรือว่าเจอวันหลัง
ไม่ก็เจอบ้างแล้วก็ได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ๆระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่าเรามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็
ที่จะลง
จริงๆ เวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดเราก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาไปตากล้องให้เรามาเขาไปตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็เป็นครับเป็นครับ
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูใน IG ดิ
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น
รูปที่
หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายสวยด้วยก็เริ่มสอนเขา ถ่ายกล้องอะไร
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่เคยถามเลยนะครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไหมอ่ะ
ถามไปแล้ว
ยังไม่เจอใบเฟิร์นเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะ ขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
อีกยังหลายวันนะ
ครับ
นี่ไหนวันไหนวัน
ก็อาจจะแบบว่าเรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเอ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วาเลนไทน์แหละ
เอาจริงๆนะผมว่า ผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับ
อย่างเราเดินหน้าจีบเขาแบบนี้เราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันรู้สึกเออแบบ
เออเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นาย ที่จำได้
ลองถามเขาดูครับลองถาม
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
เรียกเขาว่าอะไรเออ
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดู
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีคำเรียกกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลงไหม
ไม่รู้
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
โอ้ย
รักไหมอะไรนะ
น่ารักไปหมด
น่ารักเรารักไหม
เหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นายแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลยช่วงนี้ กองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็
ไม่มีอะไร
ทุกคนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานอย่างเงี้ยเขาก็รู้จักเฟยแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันมาก็ เขา ก็ยินดีนะไปไหนก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่ไหมเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกันนะ
อุ๊ยแล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังกันอีกเรื่องมันจะเล่นได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
เออ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่อย่างเงี้ย
มีคุณชวนออกงานคู่หรือยังนาย
ก็ คิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าแบบเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกันอะไรตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อนอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวคง
อืม
ถ้ามีโอกาสที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะได้ร่วมงานกัน
อ่ะอีกอย่างหนึ่ง moment ลูกวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยี่
หรอ หยิกนี่คือหยิกอะไรครับผมหยิกหรือว่าหยิกแก้ว
หยิกแก้ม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 
อ๋อ
น่าหยิกน่าหยิกไง
อ๋อ ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้กันอะไรเงี้ย
เออ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่ได้เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรนะ21ป่ะ
อ่ะโอเคนะ
ตั้งใจจะจีบสักกี่เดือน
อะไรนะ
กำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
อืมไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย <laughs> นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
อันนี้อยู่ในโหมดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
เหรอผมดูคลั่งรักเหรอ
รักค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆ <laughs> ครับผม
อ่ะโอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับ